สวรรค์ชัดๆโอ้โหดูนะ ดูสิ ชัวร์ ทีมซากุระ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปั่นจักรยานมาดูซากุระที่ปราสาทอากาชินะคะ ปั่นมาจากบ้านประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้ว ฮ่า ซากุระยังไม่ร่วงนะ เดี๋ยวไปปั่นจักรยานดูกัน ไม่รู้ในห้องในกล้องจะมองเห็นไหม เห็นไหม พอลมพัดทีมันก็จะแบบร่วงกราวแบบนี้นะ เห็นไหม ไม่รู้ในกล้องมองเห็นมันตาเปล่าหรือเปล่า โอ้ ตาเปล่าคือ ซากุระร่วงก็สวยนะ ยังดีว่ามันยังฟูอยู่ ไม่ไม่ร่วงโกรน โอเค ตอนนี้ก็ปั่นขึ้นมาถึงบนปราสาทแล้วนะคะ นี่ตรงนั้น เห็นสะพานอากาชิอยู่เลย เอา สะพานอากาชิ อ๋อ นี่ สะพานอากาชินะคะ ตอนนี้ก็มาดูวิวด้านบนก่อนนะคะ พาไปดูวิวกัน ซากุระ ซากุระอยู่ฝั่งนี้นะ แล้วก็ปราสาทเนาะ เดี๋ยวปั่นไปตรงนู้น เดี๋ยวไปดูวิว บรรยากาศข้างล่างกันก่อน นี่นะคะ วิวด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราค่อยปั่นจักรยานลงไปด้านล่างนะ แล้วก็ชมสวน มีสวนกุหลาบนะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ใช่หน้ากุหลาบ เมื่อกี้เราปั่นขึ้นมาตรงไหนนะ เมื่อกี้ปั่นมาช่องนู้นนะคะ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนี่ อ๋อเข้ามาจากแถวช่องไหนไม่รู้ แต่เมื่อกี้ทางเข้าอ่ะคือข้างสนามกีฬา โอ้ เหยี่ยวตัวใหญ่มากเลยอ่ะ บินอยู่ข้างบนเนี่ยหลายตัวด้วย โอ้เหยี่ยวบินวนอยู่บนหัว หกเจ็ดตัวค่ะ อย่างเยอะอะ วิวปราสาทกับมุมต้นสนนะคะ อากาชิโจนะคะ หรือปราสาทอากาชินั่นเอง ตรงนี้ก็คือป้อมของปราสาทอากาชินะคะ มีซ้ายขวานะคะ ตรงนู้นรถไฟ เจ อาร์ นี่ซากุระในสวนนะ บนปราสาทฮิเม <laughs> บนปราสาทอากาชิ จะเรียกปราสาทฮิเมจิตลอดเลย ซากุระแล้วก็ปราสาทอากาชิ ถ้าไม่ติดต้นไม้นี่จะสวยมากเลยเนาะ จะเห็นปราสาทชัดๆ สวย นี่นะคะให้ดูว่าต้นนี้มันใหญ่ขนาดไหน ถ่ายรูปเข้าไปถ่ายรูปข้างใต้มาเมื่อกี้นะคะ สวยเนาะ ซากุระยัง ยังเต็มยังฟูนะคะ แปลว่ามัน เพิ่งเริ่มบานหลังฝนตกแน่เลยค่ะ ก็เลยรอดฝนไปได้ไม่ร่วงค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินมาดูซากุระตรง ทางนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้จักรยานลงไม่ได้นะคะ ต้องวนกลับทางเดิม ก็เลยจะเดินมาดูก่อน อันนี้จะเป็นแค่เพราะแค่ทางเดินนะคะ เดินถ่ายรูปได้อย่างเดียวจักรยานลงไม่ได้นะคะ นี่ก็สวยเนาะ มีน้องแมวจอจัดด้วยนะคะ ตัวอ้วนๆฟูๆอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ อ้วนๆฟูๆเลย กลัวเดินเข้าไปเดี๋ยวน้องหนี มุมนี้นะคะ ถ่ายรูปก็สวยนะ แต่คนนั่งกินข้าวกันเต็มเลย น้องเหมียวอ้วนฟู น้องเหมียวอ้วนฟู น้องเหมียวกับซากุระ น้องเหมียวอ้วนฟู อืม มุมนี้นะคะ สวยนะ นั่งกินข้าวใต้ต้นซากุระ เดี๋ยวจะปั่นจักรยานลงข้างล่างแล้วนะ วิวปราสาทนะคะ สถานีรถไฟ ซากุระ แล้วก็สะพานอากาชิค่ะ พามาดูซากุระและสะพานอากาชินะคะ นี่นะ โคมไฟกับซากุระ สวยดีค่ะ นี่เป็นมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ดูที่พื้นนะ กลีบซากุระร่วงเต็มเลย แล้วก็จักรยานคู่ใจของสิชาค่ะ <laughs> เมื่อกี้บอกผิดนะคะ ไม่ใช่มหาวิทยาลัยนะคะ เป็นห้องสมุดจังหวัดเฮียวโกะนะคะ ชอบเข้าใจว่าเป็นมหาวิทยาลัยทุกทีเลย สรุปมันคือห้องสมุดนะคะ ของจังหวัดเฮียวโกะค่ะ ลงมาข้างล่างแล้วนะ เดี๋ยวจะปั่นจักรยานไปนั่งกินข้าวริมบึงนะคะ ให้ดูบรรยากาศซากุระตรงสวนนี้ก่อน นี่เป็นพันธุ์ดอกสีขาวนะคะ สวยเหมือนกันนะ สีขาวก็มีแบบปลายกลีบเป็นสีชมพูอ่อนๆ นี่ตรงนี้สีชมพูเข้มนะคะ เป็นพันธุ์แบบดอกซ้อนๆนะคะ เนี่ยยังไม่บานนะคะ ดูบรรยากาศดีมากค่ะ มีเรือถีบด้วย ค่ะ อีกสายพันธุ์หนึ่งยังไม่บานเลย ยังตูมอยู่เลยเห็นไหมคะ แต่ตรงนี้แบบชมพูเข้ม ตรงริมน้ำตรงนู้นนะคะ บานสะพรั่งแล้วเหมือนกัน เป็นพันธุ์กลีบซ้อนเหมือนกัน แต่คนนั่งเต็มเลย เดี๋ยวไปดูต้นนี้ต้นนี้โอเค เดี๋ยวไปดูต้นนี้กัน นี่นะคะ ต้นนี้บานเยอะแล้วนะ ให้ดูดอกนะคะ เห็นไหมกลีบซ้อนมาก สวยมากเลยค่ะ ไปนั่งกินตรงไหนดีเอ่ย อยากเข้าไปดูตรงต้นสีชมพูเข้มตรงเนี้ย อยากเข้าไปแต่เขานั่งกินข้าวกันเต็มเลยไม่กล้าเข้าไป ปั่นจักรยานดูวิวกัน สวยงาม อู้ดูนกดูนกดูนกกำลังบิน ไปหามุมนั่งกินข้าวเนอะ สวยงาม ว้าว อุโมงค์ซากุระชัดๆ สวยมาก สวยจริงๆ สวยตะโกน สวยจริงๆ ของจริงสวยมาก นี่เรือถีบไปดูนกเต็มเลยอ่ะ ที่เช่าเรือถีบอยู่ตรงนู้นนะ จอดจักรยานแล้วนะคะ ได้ที่นั่งกินข้าวพอดีเลย มีคนลุกไป แล้วดูวิวดีมากเลย มีซากุระย้อย ตั้งใจมานั่งตรงเนี้ย โชคดีมากค่ะ ได้นั่งจริงๆ นะคะห่อข้าวปั้นมากินเองนะ
Standing underneath the lights, look into each other's eyes.
อันนี้ข้าวปั้นของสีชันนะ
Tired snowflakes are coming down,
ชอบกินไส้เนี้ย ไส้คอมบุ โอ้แล้วดูวิว
collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets.
มี เรือเป็ดมา มีเรือมาปั่นให้ดูตรงหน้า ชิวๆ
Yesterday is gone to sleep,
สวยตะโกน
so all that's left is you and me. I can promise you're the only thing I see. Hold my hand and hear the words I say.
ซากุระ ให้น้องเป็ด
Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me. Let our minds be caught up in a dream. Quiet voices in the night. Time is running out of sight. A lonely wind is passing by, tries to carry all the whispers that it finds.
โอ้ดูนกใกล้ๆ
The walls are listening when we talk,
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะปั่นจักรยานวนรอบสระนะ
making echoes as we walk.
มุมนี้ เรือ เป็ดสวย
There's no one left but you and me.
หลายลำสวยดีค่ะ
It's like a made up place that only we can see.
นก ว่ายน้ำตามเรือเป็ดนะคะ เพราะว่ามีคนให้อาหาร
Hold my hand and hear the words I say.
บินตามเรือลำนั้นเต็มเลย น่ารั
Close your eyes and let us fade away.
ก น่ารั ก
Build a secret place for you and me.
โอ้โห มุมนี้ก็สวย
Let our minds be caught up in a dream.
นี่นะ เมื่อกี้สิชานั่งกินข้าวตรงนี้นะ เนี่ย กิ่งนี้นะที่มันย้อยๆเนี่ย นั่งกินอยู่ข้างใต้กิ่งนั้นเลย สวยมากค่ะ ถ่ายรูปมาสวยสวยเมื่อกี้ เมื่อกี้ไปวิวข้างล่างมาแล้วนะ ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนบ้างนะ เมื่อกี้ปั่นอยู่รอบสระด้านล่างนะ ตอนนี้ขึ้นมาด้านบนบ้างค่ะ มาดูวิวจากมุมด้านบนบ้าง ตรงนี้ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะสวย ซากุระกำลังปลิวมองเห็นไหม ทิวลิปกับวิวซากุระนะคะ สวย ดูสิ สวยมากเลย ตอนแรกว่าจะกลับแล้วนะคะ แต่ว่าไปเห็นโปสเตอร์นะคะ เป็นมุมนี้ค่ะ ซากุระกับปราสาท เลยปั่นจักรยานมาดูค่ะ อ๋อ มุมโปสเตอร์น่าจะมุมนี้นะ ไม่ใช่มุมเมื่อกี้ นี่ไง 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 ซากุระฟูมาก อ๋อ มุมโปสเตอร์น่าจะมุมนี้ค่ะ ไม่ใช่มุมเมื่อกี้ สวย จะกลับไม่ได้กลับสักทีนะคะ เจอมุมเด็ดค่ะ มุมนี้ค่ะ ถ่ายรูปสวยมาก เนี่ย มุมนี้ถ่ายรูปสวยมาก เดี๋ยวให้ดูรูปนะคะ สวยจริงๆ ได้ทั้งซากุระ ได้ทั้งปราสาท สวยโคตรๆโอเค ตอนนี้ก็ได้มุมตามใจหวังแล้วนะคะ มุมนี้กลับบ้านได้ โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เห็นป้ายไอติมไม่ได้อีกแล้วค่ะ แวะซื้อไอติม เดี๋ยวจะกินรสนี้นะ ซากุระ เอ้า มัวแต่ถ่ายวีดีโอคิวยาวเลย <laughs> ไม่เป็นไร รอแป๊บนึงได้ ไอศกรีมซากุระของซิชานะคะ มาเลยค่ะ
はい、ありがとう。
ให้
はい、谢谢。
อาริกาโตไซมัส เย้ ได้มาแล้วนะคะ ไอติมซากุระ